เอ้ยจะตายจะตายจะตาย
ตอนมันต้น
โอ้ยของโมงของโมงของโมงเอาโมโหเอ้ยมั่วแล้ว
มันแค้นมันแค้น
เรื่องมันแก
เฮ้ยพี่
หวานไม่ทันอ่ะ
ไม่สวย
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม Mobile Legends เติมถูกเติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็กฟรีและสะสมส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีช่องทางการชำระที่หลากหลาย และช่องทางการชำระใหม่ S Pay Later ต้องที่นี่ที่เดียว Richman Shop เท่านั้น
โอ้
อันนี้นักแข่งพม่าพี่ตีนี้
แล้วแข่งเขามาด้วย เอาวะ
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
ได้ลั่นงี้ได้ลั่นได้ลั่น
Smash them!
ตันตุกา
All troops deployed!
อะไร skin ไม่เท่เลย
เธอดูดิดูต่อยดูโคตรเท่อะโอ้โหดูสีแดงโอ้เท่จัด
เอามาจากไหน
อ่ะทำไมพี่เห็นเป็น no skin อ่ะ
ไปการ์ดไง
การ
ผมบอกให้พี่เปิดกราฟิกพี่พี่หมอ
เออวะ
โคตรแดง
พี่ได้เห็น skin แบบสวยๆเยอะเลยถ้าพี่เปิด
ดูรักรัก
ไม่มีไม่มีฟิกอะ
โอเค
ตายว่ะพี่เอ้ย สวย
เอ้ยมาโดนพี่
เพื่อนฮายาว่ะเมื่อกี้หนึ่งมาไม่ทันปั๊บสองมา
จ่อพี่จีแล้วพี่จีนะ
ฮายา
แล้วพี่จีนะ อ่าฮะอย่างนี้สนุกเลยอ่ะต้นเกม
บน
ฮายาเดียวไม่มีฟิก
ไอ้มิกกูมา
อืม
อาการเป็นไงวะ ลองบิดครับ
ชนะขาด
เดี๋ยวเมื่อ
ผมไม่ถึงมาไปละ
แล้วมันกลับมา
เอ้ยมัน
เดี๋ยวกลับเลนก่อน
มันบกหัวว่ะ
โอ้ยนิดเดียวเองพี่เสียดายว่า เอ้ย
เดี๋ยวสิ
อ่ะ
ป่าจบบนระวังด้วยนะ
จะทันทีหนูหนูอะไรหนูเนี่ยโดนฮายาไปสองดอก
ทองขุดทองขออนุญาตขุดทอง
ไอ้เธอ โดนมันอ่ะ แล้วมันรวยนะ
ใช่อยู่ๆก็เดินไปให้มันฆ่างงเหมือนกันอะไรไม่รู้ ต้องเอาแล้ว
แก้คืนเต่านี้เลย
ไม่ถึงว่ะ
แป๊บนะเคลียร์เคลียร์กลางก่อน
สามตัว
เวลสี่อะเคลียร์กลางนี้เวลสี่ละ
พี่ตัก
มันน่าจะตีบูก่อนไปเล่นต่อ
จริงๆแล้วพี่พี่มิกผมมา
ต่อต่อต่อ
เอาดิ
โอ้โห
ได้ได้ได้
ต้องถึงมือว่ะ
เธอมาโอเคมากอยู่
ไม่มีอินตีนะเว้ย
ไอ้เปลี่ยนไม่มีฟิกใช่ป่ะพี่
เอ้ยเตตียัดเมตียัดเมให้เมโดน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 ล็อกขาแล้วล็อกขาแล้ว
ไม่มี
สวยสวยสวย
เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง เดี๋ยวอยากโดนป้องหม่งเว้ยอยากโดนหม่งเว้ย
มันก็หม่งจริงเหรอ
พี่โดนเลยเนาะ
พยายามไม่สับสักที
มันไปวนเลนละ
อายา อายาทำมิ่งบน
เธอลองเล่นเลสมาดูไหมเขาเนียนตีนะ
เอ้ย พี่มิกได้ปะ
ใช่
มันเงาแล้วมันเงาแล้ว เธอมา พา
โอ้โห
ไม่ได้ไอ้สัตว์เอ้ย
มันแรงขนาดนี้เลยเหรอสไน
โดน
เอ้ยกำลังไปเธอแป๊บนึง
เธอมาหน่อยมาหน่อยจ้า
มาอยู่มาอยู่
มันเงาแล้ว
ได้ได้เขาได้เขาได้
เอ็ดเมอร์เจ็บมันไม่ได้ไปปวดหรอกเอ็ดเมอร์เอ็ดเมอร์วาร์ปมาจากบ้านนะขี่เมฆมา
เมย์มันอยู่ล่าง
ต่อด้วย
เล่นได้เอ๊ะ ซาเวียมันฟิกรอบยัง
เมื่อ เมื่อติดเหรอ
อายามีฟิกมีฟิกมีฟิกเดี๋ยวบีบบีบฟิก
เปิดแล้วเหรอแอนตีแล้วเหรอ
ติดพี่
ฟิกแล้วฟิกแล้วฟิกแล้วหมดเบ๋หมดเบ๋
ฟิกแล้ว
กลับไป
ไอ้ก๊อฟหายนะ
เนี่ยก็
อืม
อุ้ย โอ้โห
พยามีสับนะพี่
จัดไป
เล่นบูมันไหมเธอเอา
สองดีกว่า
ได้ บูเลนบู
ซาเวียไม่มีฟิก ก็ จะตายแล้วค่ะยา
เอ้ยกองผมแล้วกองผมแล้วกองผมแล้ว อายาสับแล้ว อายาตายอายาตาย ก็เก็บก็เก็บก็เก็บ
ฟิกฟิกฟิกก็ฟิก
ได้บูแล้วได้บู
เอ้ยจะตายจะตายจะตาย
ตายหมดโคตร
โอ้ฮะ
ไม่ได้ทำอะไรแล้วตอนนี้
เพื่ออะไรอ่ะ <laughs> เพื่ออะไรอ่ะเมื่อกี้
จะจะจะช่วยกันก้อนหินไงพี่เออ
อ๋อโอเคโอเคได้อยู่ teamwork teamwork เนาะ
คือคือเจตนานะ
โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ มีคิมมี่ซะมั่ง
เจตนา
อายาไปไหนวะไม่กลัววะ
เอ
โอเค
อยาก
แกไม่มีกฎด้วยโอ้
คิดแล้ว
เออ
ไอพี่เอามันหมดแล้วอาญาหมด
ไม่มี skill แล้วอะ
อันตีอันตีอันตี
เฮ้ย
และ บอก
เฮ้ยมัน
อุ้ย
โอ้ไม่ตาย
พี่มอส
แม่งนิดเดียวเองว่ะ
พี่มอสพี่
ไอ้ยากจังวะไอ้เหี้ยเอสเมอร์รันด้าเนี่ยตัวอะไรวะนี่
โอ้ยโดนเป็น โอ้ย จุดโหล
เอ็มมือไหนวะมันไม่อยู่แอลซ้ายใช่ไหม
ไม่ไม่มันเจ็บมันเจ็บ
โอ้โหเจ็บเจ็บจริงด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> กูไป
ตายแล้ว
โอเคสวยสวยสวย
ไอ้พี่ ครับ
โอ้
แอนนั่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 น
มันพ่นไฟอย่างเดียวครับ
เธอมา มาเอาเลสเดินแรงๆอ่ะพี่ป่านสอนมาเดินแรงๆอ่ะ
เอาเลยเลยเขาตีบูเขาตัดบูมัน เอ้ยมันอยู่บู พี่มอสมาปรับ
เวทีกัน เวทีอันตี
มีฟิกไม่มีฟิก
เฮ้ยผมได้
ไป เอาเลสเอาเลสต่อเลสต่อ
เอาเลยเลยจะถึงแล้ว
ใช่ไหมหลอกดาวนี่หว่า
โอ้ยความม่วงความม่วงความม่วงเอาโมโหเอ้ยม่วงนะเอ้ยโอ้โหผิวจัดเลยวะ
เฮ้ย มันแค้นมันแค้น
เอ้ยมันแค้นมันแค้นมันแค้นจัดเอ้าโอ้โหจะหน้าไปกาบาดเหลือเชื่อ พี่ช่วยน้อง
บนบนบนเอ้ยเดี๋ยวกลาง
อืมกลางคิวก็ได้
กลาง
โอ้โห
กูเองกูต่อสู้กูเองตัวนั้นน่ะ
สัตว์
เอ้ย โจทย์โจทย์พี่มิกนะมือ
โอ้ยเหี้ยวิ่งขอเลยสัส
โอ้โหกดวิ่งวิ่งเร็วจัดเลย
ไม่ได้
ดาบดำเก็บไว้ก่อนละกันดาบดำ
อยากแล้วเบียร์เอาแล้ว
อันตีเปิดให้ได้นะ ไม่ได้วะ มันติดแจ้
ต่อต่อ
เว้ยเอ้ยวืดวืดคู่เลยวืดคู่เลย หิวว่ะ
โอ้โหยโอ้โหยอะไรเนี่ย
แล้วนึงนะ เอ้ยกูค้างข้างหลังให้เอ้ยข้างหลังเข้าไม่ได้ข้างหลังเข้าไม่ได้โดนกูคัดโดนกูคัด
กำแพงแม่
เฮ้ยมันสับสับหมู
เอ้ยมันมาโผล่เราได้ไง
ผมเองผมเองครับ
ไอเบียร์ที่นี่มันทำอะไรได้วะนี่ไม่เห็นมันโชว์ที แม่งไม่ยิงไงกัน
มันพยายามอยู่ เฮ้ยไม่เอาเหรอโอเค เดี๋ยวเอง
เอาเลย ไม่ได้ใช้มันนะ
โอเคเนาะ อันตีเปิดให้ได้ตรงกลาง วีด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 ปัง
พลิกเลยพลิก
พีค
เออซาเวียไม่มี
ต่อ
โดนล็อกติด
สวย ตาย เฮ้ยเฮ้ย เราเล่นป้อมในเหรอ
เนี่ยนะแบบว่า
บอลนะ บอล
เข้าไปแล้ว
เข้าเข้าแล้วคลิปเข้าแล้วคลิปเข้าแล้ว
ป้อมในไม่แตกเลย
ไอพี่
สัตว์ได้สัตว์โอ้
มันไม่ไหวกับพี่มันไม่ไหวกับพี่มันไม่ไหวกับพี่
ไอ้สวยสวย
โอ้
เฮ้ยเมนคิมมี่
เหี้ยป๊อปป๊อป
ไอ้มาไม่ออกดับไอ้มาไม่ออกดับฉาใช่ไหมขอบใจมาก
เออ
กูเอง
อ๋อโอเคกูนึกมึงหยอกให้กูออกอ๋อมึงเดี๋ยวมึงออกเอง
บอกเองบอกเอง
เออกูออกไม่ทันแล้ววะ ดาบดำดีกว่าชิ้นต่อไป นะดาบดำดีกว่าโอเค
นี่เกมไวแล้วพี่รอดจบเลย
จัดไป
เอ้ยมันมันสูงมันสูง
เฮ้ยโดนพี่รวบโดนพี่รวบ เมโดนเมโดนอ่าเรียบร้อย
จัดจัด จัด
บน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 ได้บนก็ได้นะ
เอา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  เอาโดนนะโดนนะ เอา
จะได้สองนะ
เราอยู่
ได้หมดอ่ะ
สวยจ้า
เอ้ยจบ
จบแบบไม่ใช้หลอดเลยเวลาโอมไวไวกว่าหลอด
นี่ก็
ค่ะ
หลอดดีๆอ่ะ
จบจบก่อนสิบเอ็ดนาที
เอาคลิปป่าตามตามสูตรตามสูตร
ดูให้บนให้ไหม
เอ้ยอะไรมึงเนี่ย
เฮ้ยนะโดนนะโดน เอ้ยขนาดโดนร่วมคู่เลย
พี่ได้รอดผมได้รอดตีปั๊มจบเลยพี่
ได้มาพยายามตีอยู่ พี่ตีป้อมอยู่
ได้ห้ายัด
โอ้ไม่งเอ้ยไม่ตายว่ะเอ้ยไม่พี่ตีป้อมเมื่อกี้มันลุกหลงเฉย
บน เดี๋ยวพี่รอดเกิดแล้วรอดเกิดแล้ว
โอเคโอเค
ดีๆทำไมหลอดทีมัน
เอ้า
โอ้
โอ้แม่งเอ้ยโอเค
หลอดเกินแล้วหลอดทีมัน
อ่าตัดหลอดให้ตัดหลอดให้
ชาเวีย
เดี๋ยวจะมีติดเดี๋ยวมี
ค่ะ
อุ้ยเอ้ยล็อกขาสอง
พี่สวยสวย พี่ปีก
โยมมึงเสียหลอดเหรอ
นิดเดียวว่ะ
โอ้
กิน
พูด
จะ
ดี
ไม่ไม่จบว่ะ
เออโอม โอมแม่งพูดจนแบบกูคิดว่าหลอดกำลังจะเดินมา <laughs> หลอดไม่เกิดว่ามันเฉยเลย
หลอดมาไวจังวะ
เออ เอ้ยยิงยิงบ้านอยู่ยิงบ้านให้อยู่ยิงบ้านให้อยู่ยิงบ้านให้อยู่ ยิงหมดว่ะอะ
ๆหน้าแตกนะ
ไอ้ยไม่โดนไม่โดน
อะไรนะเอ้ยโอ้โหแล้วกูหลบทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยตกใจ เอาดีเอาดีจี
โอ้
ปีจัดรอดปีจัด
จีจีจี อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยรวบดักรวบดักโดนรวบสองยังฝัน
หลังแอนนะพี่บิ๊กเมื่อกี้
อุ้ยทำไมโดน
<laughs>
อุ้ยไม่ตายนิดเดียว
ขนาดกูบอกไอ้มอสมึงหลบด้วยเหรอเมื่อกี้
<laughs> เอ้ยมันพุ่งมากูก็ตกใจกูหลบมาก่อนเลยแล้วกัน
เมนซับอ่ะเนาะเห็นแล้วเมนป่ะ
เอ้ยมันเห็นแบบมันดูแบบ เขาเรียกว่า
มันฟิกฮะ
กูดูพฤติกรรมกูดูพฤติกรรมไอ้ก๊อฟอยู่แม่งมาจริงเฉย เอ้ยมีพูดดีๆเดนสามแลเมนคิมมี่ครับเปลี่ยนเมนละ
เฮ้ยโอ้โหเป็นเบนแล้วเหรอ
เปลี่ยนเมนเลย
นี่